ไม่เป็นไร
ยังอีบ่ยิงบ่
วางมีดวางอยู่นะ
พี่หยิบ
ใครหยิบก่อน
ครับเก็บมีดมาผมก็ลุกขึ้นกำมีดมาหาผมครับ
ผู้หญิง
ครับ
เดี๋ยว
ครับขึ้นมาหาผมที่บนเตียงครับ ขึ้นมาครับผมก็เปียแขนได้ครับ เปียมือครับ มีนี่กำนี่ครับ กำนี่มา
ลองทำ
จับเองจับสู้ไง
นี่ครับ
ยัง
มีอย่างนี้ครับ
ถ่าย
นะครับ ลู่กันแล้วก็ลู่ปิ้นไปปิ้นมาบนเตียงครับ
แล้วไงต่อ
ครับ
แล้วที่เอาหักมือคนตายแล้วก็แต่งตัวเข้าเป็นแง่แง่อะไรครับ
นี่ครับ
ค้าง
ช้า
จับที่ค้างไว้ค้างไว้
ค้างอยู่เฉยเฉย
หันหน้า
ที่จุดนี้ใช่ไหม เข้าหน้าอกนี้ใช่ไหม โดนตรงนี้เลยใช่ไหม
เราเวนถ่ายแต่พูดเราต้องถ่าย
นี่มาถ่ายมุมนี้หน่อย จุดที่ โดนผู้ตายแล้วใช่ไหมโดนตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอแล้วไงต่อ
แล้วก็ มาที่นี่มา บอกผม บ้ามีดกำขวางนี่ครับมีดกำขวางที่พื้นโต๊ะนี่ครับ แล้วผม มาขอโทษ
เลือดไหลไหม
เลือดยังไม่ไหลครับผมมาขอโทษ มาให้มาขออะไรครับขอโทษครับ ผมว่าไปปิดไปอยากจะนอนอะไรครับ ให้พาไปโรงพยาบาลหมอไปครับ
มีดไปไว้นู่นแล้วคุยกันต่อใช่ไหม
ปิดไปอยากจะนอนละ ขอโทษครับ
แล้วมีดโดนแทงมาเองไม่พาไปหาหมอเลย
ถามแล้วครับแต่หมอไปบอก เพราะว่าเลือดออกแล้วครับ
โดนแทงเนี่ยเลือดไม่ออก เป็นไม่ได้ ไม่ออกแล้วเองหนีไปมาตื่นเช้ามาหนีไปมา
แม่โทรมาตอนเที่ยงครับ แม่โทรมา
ตอนเที่ยงได้ทำไปหรือยังแทงกันหรือยังแทงกันหรือยังทะเลาะกันหรือยัง
แทงตั้งแต่คืน
ตอนที่ว่าแม่แกโทรมานั่นทะเลาะกันหรือยังเจ้าแทงไปหรือยัง
แทงแล้ว
แทงแล้วตอน
แทงแล้วบอกแม่
คืนนั้นเสร็จแล้วก็นอนด้วยกันที่นี่
ครับก็ปิดไฟมานอนกอดคืนหุ่งแล้วครับ
แล้วก็ตื่น
เที่ยงวันแห่งวันนะครับ นอนแล้วก็แม่โทรมาครับ แม่โทรมา ไอ้โทรศัพท์แม่โทรมา ก็ ว่าอะไรผมก็เลยเสียโทรศัพท์มาเข้าครับ ว่าฮัลโหลครับแม่ แม่ว่า อ๋อไอ้ลูกแหละไม่ยังกันครับครับแล้ว วางของกระเจ้ากระเยา
แล้ว เองเอา บัตร ATM กระเป๋าตังค์โทรศัพท์ของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนที่เองเอาไปด้วยเนี่ยอยู่ตรงไหน
บัตร ATM นี่อยู่ในกระเป๋าตังค์ผม อยู่แล้วครับเพราะว่าผมเอาไปกดก่อนหน้าแล้วครับ
แล้วโทรศัพท์เขาอะ
โทรศัพท์นี่ผมเอาไปตัวตอนเทผ้าครับ
อยู่ตรงไหนโทรศัพท์อยู่ตรงไหนชี้จุดนะ
โทรศัพท์อยู่เตียงบนที่นอนนะครับ
ใช่ไหมเพราะเรา เรื่องลักทรัพย์ด้วยใช่ไหมครับจุดที่ใช่ไหม ATM มีอยู่แล้วจะเป็นของผู้ตาย บัญชีของผู้ตายเอาไป
ชี้จุดโทรศัพท์ที่เอา
เอาโทรศัพท์วางไว้หน่อยโทรศัพท์
โทรศัพท์
ของ
ไม่เป็นไร ป้ามันนี่แหละ
กระเป๋าตังค์เองตอนนั้นที่มีบัตร ATM อยู่ด้วยอยู่ไหน
ไอ้อะ
ตอนนี้อยู่ไหน
น่ะ
ทิ้งไป ฮะบัตร ATM เหรอ อ๋อทิ้งโทรศัพท์ไปนั่งลงแล้วชี้ หาบัตร ATM เลยจะไปใช่ไหมมีกระเป๋าตังค์มีกระเป๋าตังค์ไหม ที่มีบัตร ATM
มี ATM ขอยืมบัตรเจ้า
วางบัตร ATM วางอยู่ข้างบน วางไว้
ครับตรงนี้ครับ
ใช่ไหมอย่างนี้ไหม
ได้แล้วเจ้า
ใช่ไหม
ตรงนี้ครับตรงนี้เดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวเขาขอมาพ่อ ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ขออะไรครับ ครับขอแล้วครับเพราะว่าเราตำรวจ
เนี่ยครับอ่ะเองเอาไปหยิบไปแล้วเองยังไม่รู้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ตายตายใช่ไหมที่ออกไปจากบ้านเนี่ยรู้ยัง รู้แล้วว่า ตายแล้วใช่ไหมรู้นี่ก็เองปิดประตูขังแล้วเลยใช่ไหม
เขาออกมาทางนี้ครับ
ตื่นเช้ามาเนี่ยรู้เหรอผมไม่ตื่นอย่างนั้นใช่ไหม
เที่ยงวันวันแม่ลงมา
เลือดไม่ออกเลยเหรอ
ออกครับ ตอนนั้นหัน เลือด ก็เลยเก็บผ้า
เลือดไหลเองนอนก่อนไหมเองรู้แล้วใช่ไหม
ตอนเลือดไหลแล้วผมมาสะดุ้งตื่นตอนเที่ยงนะครับ ผมนอนกอด อยู่ด้วยกันที่ห้องครับ
ใช่โทรศัพท์ มีจุดอื่นอีกไหม จุดไหนอีกแล้วก็จุด
ล็อกกุญแจ
จุดที่ล็อกกุญแจด้วยนะ ที่จุดที่เอาเรื่องลักทรัพย์แล้วก็ไปเข้าไปกดเงินทำแผนไว้แล้วใช่ไหมที่ ATM ด้วย
เดี๋ยวขอแม่มาข้างในดีกว่า
ฆ่าผู้อื่นขอหมายจับไปฆ่าผู้อื่นและลักทรัพย์เดี๋ยว
ขอแม่แกเข้ามาแล้วก็เอาไอ้ มาข้างในนะครับ ขออนุญาตเดี๋ยว
อะไร
ขอโทษแม่ เตรียมไม้อยู่ข้างในครับ มายัง
มึงกลับไปไหน
ด่วนเลย
เจ้า ขอมาตั้งนอกได้กับเจ้า
อ๋อตั้งนอก อะไร สุมาครับเอาไปทางไหนครับเดี๋ยว
มาตั้งนอกได้กับเจ้า
เดี๋ยวชี้ก่อน
ป้าอยู่ไหน
แม่ใส่หมวกอ่ะ
ตั้งใจขอใช่ไหม
แม่มันไปไหน
นี่
แม่ขอไปตั้งนอก
ชี้
ขอไปขอมาตั้งนอก
แม่ขอ
เดี๋ยว
<laughs>
แม่แกเข้ามา
อ๋อไม่อยากเข้านะ
คือวันนี้ป้าจะเป็นคนมาทำความสะอาดเก็บเสื้อผ้าแม่แกแบบทำใจไปได้หรอก
โอเคโอเค ชี้มาใช่ไหมอันนี้ใช่ใช่ไหม มีดอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้ชี้ เดี๋ยวแม่เหรอ ไอ้กุญแจอะไรเดี๋ยวพนักงานสอบสวนต้องตอนที่เก็บ ให้แม่นั่งแม่นั่ง เก้าอี้เหรอเก้าอี้ ให้แม่นั่ง นี่เนี่ย
แจ็ค
อยากทำอะไรทำ
เอาเสื้อผ้าใส่เลย ใส่ถุง
พูดอะไรพูดอยากทำอะไรทำ
เช้าด้วยนะด้วย
แล้วมันอยู่นี่ตัวมา มอบตัวนี่ ลูกแม่เนาะ แม่เนี่ยทุกอย่างทุกอย่างว่ามีแม่ก็แม่ก็ห้ามเหมือนลูกแล้วอย่างเนี้ยก็มันเกินไปแล้วป่านร้อนรอบข้างนอกเนี่ย ต้องขึ้นมาเถอะ
ตียันกัน
โอ้ ครับขอเอา ครับผม สุมานะไปปานะ ไป สุมาสุมา ไปเบียร์ครับเนาะ
ทางบ่มีนะแม่ยังฮือนะ
โอ้โห
นี่มันยากเกินไปนะ
โอ้โหเนาะแป๊บครับ ไปเดี๋ยวตำรวจมันทำให้ครับผมครับผม
เชื่ออะไร
ครับ
ไม่เป็นไร
โอ้
มีเวลาทำ
อย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวลงมาครับผม
กินยามเลยลมเลยลม
ใจเย็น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 ป้า ใช่ไหม ผมขอทำดิเนาะ โอ้โห นะครับเดี๋ยวครับ
เป็นไงล่ะแล้วใจละ แล้วใจละ
ใจเย็นใจเย็น นั่งอยู่นี่ก่อน
มาแล้วใจละมา จะออกละ พอแล้ว
ก่อยก่อยลงหัวต่ำฮะ
หัวลงหัวลงหัว
ไอ้น้องผมเมื่อกี้หายเส้นไหน
กฎหมายแล้วกัน นะเป็น นะให้คุณดำเนินคดีตามกฎหมายไปนะครับไม่เป็นไร
ตั้งใจขอไม่อยากให้เปิดหนังเถอะ ตัวก็ไม่ลูกนะ ไม่ใช่ว่าตัวก็มีลูกนะ
ก้าวมานี่มาต่อแถว
ที่รถตำรวจ
นั่นไง
แต่แกนี่เหมือนมีสำนึกอ่ะ ขนาดนอนในห้องนี่ไม่ได้ทำงานนะแม่ลูกจากการมานะแม่ก็มานี่ ถามมีกับข้าวก่อน มีเจ้าครับท่านไปเอา ทั้งนี้ก่อน ลูกนะ
พอเขามาก่อเหตุอย่างนี้เรา
แล้วตอนแรกอาคารนี้จะบ้านหลังนี้จะทุบทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ตอนแรกจะทุบทิ้งเพราะว่าจะแปลงให้แกใหม่จะแปลงให้ลูกใหม่เพราะว่า พวกมันพูดหมดเนาะ แล้วแกบอกว่าแม่หลังวันที่5ก่อนเนาะเพราะว่าลาได้ ไอเดือนกุมภานี่ลาไปแล้ว แล้ววันที่2ไม่เจ้า แม่สัก7 โมงกว่านะ บอกว่า เอ เตี้ยงห้องลูกกำเนิด
ครับ
ตอนเตี้ยงเขาก็โทรลูกมันมา แล้วแกเป็นคนครับ ฮัลโหลครับ แกก็ว่าฮัลโหลครับ พอห้องไอ้ลูกกำเตี้ยงละพอบ่ายโมงเขาพอนี่บ่มีละเขาก็นึกว่าแกส่งลูกไปทำงานเพราะรถลูกสาวอยู่นี่ เขาก็ฟังที่หน้าต่างอยู่นะว่า ลืมเปิดพัดลมก็อย่างฟังไปตังก็ไปเอาเข้าก็ไปเอา บ่ายโมงป่ายน้อยๆโทรติดต่อที่สองเบอร์นะ
ครับ
ติดละ
แล้วไม่เห็นศพเป็นไงขายก็เปิด
วันเขาก็โทรหาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
โทรหาเรื่อยๆแล้วก็วัน เสาร์แม่แรงผู้จัดการเซเว่นใจรอมาขอเบอร์โทรแม่ว่าจะติดต่อไอ้ไปเป็นพนักงาน ดีเด่นส่งกรุงเทพเพราะแกได้เหรียญอันนั้น
ครับ
ว่าแม่ก็ติดต่อมาได้หมูยะได แล้วก็เลยสั่งหัวใจว่า กลัวแกหนีไปก็ไอ้น้องนี่แล้วก็ เขียนจดหมายไว้บอกกล้าเปิดโทรศัพท์อู้ เขาก็เลยเศร้ากุญแจมาพอ แกอาจจะเขียนจดหมายกาอีกอะลืมโทรศัพท์ไว้นี่กา เปิดวันแรกก็เจอวันติดนะกุญแจก็เปิดมาได้เพราะมันจันทร์นะ มาเปิดแล้วได้เศร้ากุญแจได้ก็มาเปิดมาหล่อหัวมดเนี่ยเปิดเลยนี่สองหอก็บอกมีอย่าง ก็เห็นเป็นผ้าห่มเหมือนลูกเขานอนน่ะ เขาก็ว่าเด็ดๆเขาลองพึ่งพอก่อน
ป้าเดี๋ยว ผู้การ
ก็ อยากให้ความเชื่อมั่นนะครับว่าเราจะดำเนินคดี นี้อย่างดีที่สุดนะครับขอให้ไว้ใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทุกอย่างตั้งแต่เหตุที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ปล่อยเวลาให้มันเนิ่น เราสามารถรวบรวมพยานหลักฐานแล้วออกหมายจับแล้วก็ บีบคั้นทุกวิถีทางให้เขาเข้ามาดำเนินคดีให้ได้นะครับก็อยากให้ คุณแม่และคุณพ่อเนี่ย เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะขอให้ความมั่นใจนะครับ
กี่ปีแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจเราเข้าใจนะ
แต่ถ้าเขากลัวว่าถ้าแบบกี่ปี
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางศาลนะครับ
กลัวแกจะมาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เป็นบุคคลที่เราต้องเฝ้าระวังไว้ต่อไปนะ
แกใจเย็นนะ ขนาดแกบอกว่าแกฆ่าแล้วอยู่ทั้งคืนแกใจเย็นมากๆเพราะว่ารองเท้าคู่ที่แกใส่ตะกี้นะแม่มาเจอศพนี่ แม่เป็นคนสะดุ้งแล้วแม่แล้วพ่อแกเนี่ยบอกว่าออกมาก่อนออกมาก่อนรอตำรวจมาเจ้าก็ถอดรองเท้าไว้นี่แล้วก็เตียวมาเลยอ่ะแล้วรองเท้านี่ยังอยู่กับแกแสดงว่าคืนที่เขาป้าศพน่ะ แกยังมานี่อยู่อ่ะ
ก็ยังโชคดีนะดีว่าเราก็ยังคือว่ามามอบตัวก็ยังดีนะแต่ตำรวจเราก็ไม่ปล่อยให้คนร้ายมันลอยนวลอยู่แล้วนะครับนะก็ ให้ความมั่นใจนะครับเราจะทำคดีนี้อย่างดีที่สุดอยู่แล้วนะครับส่วนที่ว่าจะถูก พิจารณายังไงก็เป็นขึ้นอยู่กับศาลพิจารณานะครับ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
เจ้าขอบคุณนะเจ้า
ไม่เป็นไรนะครับ
เจ้าขอบคุณ
ทำบุญ
ใจแม่อยากจะให้มันลงเพื่อนลงโทษยังไง
นะเจ้า ก็เหมือนกับลูกอ่ะ
เอาประหารเลยครับ
หัวแหหัวแตนหัว
ครับแล้วลูกคนนี้เป็นคนที่แม่รักที่สุดเลยครับ
คือลูกคนเดียว
ครับลูกคนเดียวเลยครับ
เจ้า
แล้วตอนที่แม่เจอศพแม่ช็อกเลยเหรอ
เขาช็อกเลยแล้วเขาก็มาหูแบบนี้เนี่ยแล้วพ่อแกก็ว่า ไม่ต้องเข้าไปใกล้เตื้อเพราะว่าอันแกตายในมูหรือแต่ที่ไอ้นั้นหาหมูเพราะว่ามันล็อกข้างนอก
ครับ
ก็โทรหาตำรวจแล้วรองเท้าที่แกใส่เนี่ย แม่ถอดวันที่มาเจอศพอะ
ครับ
แกยังมีใส่แสดงว่ามันปิ๊กมาค่ะมันยังใจเย็นเนาะ
มันรู้จักกับลูกสาวแม่ได้
ประมาณ 2-3 เดือน
ลูกชาย 2-3 เดือนแล้วมันมานี่ตลอด
มันอยู่นี่มันนอนนี่น้ำแล้วจ้ะมันอยู่นี่กินนี่
แล้วได้เคยคุยกับมันก่อน
ก็เคยคุยพ่อเขาเคยถามเอากับข้าวแกแต่แกไม่ได้ไปทำงานแกอยู่ในห้องเขาก็บอกว่าไอ้น้องมีกับข้าวก็ ไอ้ไม่ได้มาเด้อตัวมาเอากับข้าวแล้วแม่ย่าที่จะนักตังมีก่อเขาก็เยี่ยมเหมือนลูกเขานะ
เคยทะเลาะกันบ่อยไหมครับที่คบกันมาตลอด
อันนั้นลูกบบอก ลูกบบอก
แล้ว ลูกคนตายไปไหนตอนมีชีวิตอ่ะมีเหรอเอามาให้แม่มันถือ แล้ว ตอนนี้แม่ทำไงต่อไปเผาเสร็จแล้วก็จะ
เผาเสร็จแล้วก็วันผู้ทำบุญหาวันผู้ดาหาแล้ววันเสาร์ทำ
วันเสาร์ทำบุญครับ
เผากระดูกนี่กระดูก
แล้วนี่วันนี้จะรื้อวันที่5เลยเหรอ วันที่
วันเสาร์จะรื้อเลย
วันเสาร์รื้อเลย
เพราะทำแผนแล้วเนาะรื้อเลยเพราะว่าปกติก็จะรื้ออยู่แล้ว
นี่ลูกคนไหน
เนี่ยแหละ
ตอนมีชีวิตแกบ่เคยไปมีเรื่องใครนะอยู่เพื่อนฝูงจะฮักตลอด ใหญ่ทำ เป็นคนเพื่อนนะเพื่อนเยอะ
แกแบบ
คุณแม่เป็นคนเห็นและแจ้ง เป็นคนเห็นและแจ้งตำรวจเลยปะ
พอแจ้งตำรวจแล้วเขาว่าเอ๊ะ เป็นไงลูกเขาตายท่าน ก็ในเมื่อเตี้ยเนี่ยไอ้น้องนี่ห้าโทรศัพท์แสดงว่าไอ้น้องนี่กะมันก็แล้วบ่ายโมงแกออกไปอ่ะ ก็ตั้งแต่ไอ้น้องมาโทรหาลูกว่าเตี้ยงแล้วเนอะลูกเนอะอ่ะแล้วไอ้น้องนี่ห้ามไอ้อย่างพ่อแม่ อันห้องไอ้ลูกกำเนิดเตี้ยงครับอ่ะ แกยังครับอยู่นะแล้วบ่ายโมงมาหอนี่มีแล้วอ่ะเขาก็นึกว่ามันไปส่งลูกเขารถลูกเขาอยู่นี่อยู่ แต่2-3 วันก็ไม่ได้ล็อกก็เลยย้ายไปพุ่น
คือตรงนี้เขาอยู่กันสองคน
สองคนเพราะลูกสาวลูกนี่จะเป็นโรคส่วนตัวแก
แล้วตอนที่ทำแผนที่ตอนที่เขาขอขมามันพูดอย่างกับแม่
มันว่าแม่ผมได้พลั้งเผลอไปผมไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
เขาก็ขอทีเดี๋ยวกำเนาะ เพราะว่าเฮาฮื้อกู้ยางเนาะ
ครับ แล้วตันได้ตันกี่กรัมอยู่
ประมาณสัก2 กรัมนี่ค่ะ แต่ก็เฮาอดไปได้ลำไปตะกี้มันยังน้อยสำหรับมันไง
ครับครับ
แล้วมันน่าจะใส่หมวกกันน็อกนะจึงบอกละ
แม่ขอบคุณมากครับ
เจ้า
นี่คืองานศพเขาแน่เลย
มิก นี่ห้องอ่ะ นั่นเป็นโรคอย่างหมอไปโต